เราไม่ปรับตัวในเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นคือหนึ่งอันที่สองคือผมยังไม่เห็นจุดยืนทางการทูตของประเทศไทย เราไม่เคยวางตัวเองไปในเวทีระหว่างประเทศว่าเราอยากจะอยู่ตรงไหนบ้าง เราอยากจะดึงทรัพยากรต่างๆ ของประเทศไทยที่มีออกไปอย่างไรบ้าง เราพูดอย่างเดียวเรื่องซอฟต์พาวเวอร์อยากจะดึงตัวเองเข้าไปขายของเล็กๆ น้อยๆแต่มันไม่พอ เพราะเราไม่กล้าที่จะตัดสินใจ ไม่กล้าที่จะมีใช้บทบาทการเป็นผู้นำโอกาสในการเป็นบทบาทการเป็นผู้นำสิ่งต่างๆ เหล่านี้แหละครับเป็นทำให้เราเห็นครับว่าไอ้ตัว position ของเราไม่มีเลยจริง ๆ ผมว่าเราไม่ปรับตัวครับพี่บรรณวิทย์ครับเราไม่ปรับตัวในเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นคือหนึ่งอันที่สองคือผมยังไม่เห็นจุดยืนทางการทูตของประเทศไทย ในเวทีระหว่างประเทศว่าประเทศไทยจะวางตัวเอง position ตัวเองไปที่ไหน เราจะตอนนี้เราเป็นประเทศในระดับกลางขนาดกลาง เราก็สามารถมีบทบาทการเป็นผู้นำได้ในหลาย ๆ เวที เพียงแต่ว่าประเทศไทยณปัจจุบันนี้เราไม่เคยวางตัวเองไปในเวทีระหว่างประเทศว่าเราอยากจะอยู่ตรงไหนบ้าง เราอยากจะดึงทรัพยากรต่างๆ ของประเทศไทยที่มีออกไปอย่างไรบ้าง เราพูดอย่างเดียวเรื่องซอฟต์พาวเวอร์อยากจะดึงตัวเองเข้าไปขายของเล็ก ๆ น้อยๆแต่มันไม่พอ สิ่งต่างๆ เหล่านี้แหละครับเป็นทำให้เราเห็นครับว่าไอ้ตัว position ของเราไม่มีเลยจริง ๆ เราใช้นโยบายในเรื่องเกี่ยวกับการทูตแบบเงียบๆ quiet diplomacy ต่างๆ นานาเนี่ยครับมันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถดึงตัวตนของเราไปให้ได้ในเวทีระหว่างประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไปสอดรับกับสิ่งที่พี่บรรณวิทย์ว่าทำไมประเทศไทยเราถึงเป็นแมวณปัจจุบันนี้ เพราะเราไม่กล้าที่จะตัดสินใจ ไม่กล้าที่จะมีใช้บทบาทการเป็นผู้นำโอกาสในการเป็นบทบาทการเป็นผู้นำอย่างเช่นเรื่องที่เราจะคุยต่อไปคือเรื่องเกี่ยวกับ call center online scammer การค้ามนุษย์และกระบวนการนำพา เราไม่กล้าแม้กระทั่งว่าเราจะเป็นผู้นำและให้จีนมาเป็นผู้สนับสนุน เรายังมีความรู้สึกความเกรงกลัวต่อการที่จะมีบทบาทการเป็นผู้นำในเวทีโลก แทนที่เราจะบอกว่าจีน ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นบิ๊กใหญ่ในพื้นที่ของคุณในเวทีโลกนี้ แต่พื้นที่ตรงนี้ในภูมิภาคเอเชียอาเซียนของเราเนี่ยประเทศไทยได้รับผลกระทบสูงสุด ประเทศไทยถูกเป็นประเทศทางผ่านจริงๆ เพราะฉะนั้นบทบาทการเป็นผู้นำต้องเป็นเรา เราจะไม่กล้าเปล่งเสียงดัง ๆ ออกไปเลย ณ ปัจจุบันนี้มีเครื่องบินของจีนเข้ามาในประเทศไทยกี่ลำ รับคนจีนกลับไป คนจีนที่ถูกรับตัวกลับไป ณ ปัจจุบันนี้ได้รับโทษเรียบร้อยแล้ว เราจะเวลาที่ไหนให้เขาเนี่ยเอาข้อมูลต่างๆ ที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวเครือข่ายกระบวนการต่างๆเนี่ยเอาเข้ามาให้เราบ้าง ผมว่าไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทไทยก็เลยกลายเป็นแต่ผู้ตาม เราเป็นการตอบสนองต่อสถานการณ์เวทีโลกเท่านั้นเอง แล้วเราจะตอบสนองแบบเงียบๆตลอดเวลา เราจะไม่กล้าที่จะเปล่งประกายในการที่จะแสดงตัวว่าเราเป็นผู้นำได้ในเวทีโลก มันก็เลยมีผลกระทบเยอะครับ
นี่คือความล้าหลังของประเทศไทยในยุคนี้เลยนะเอาเฉพาะในยุคนี้เนี่ยตั้งแต่พ่อเศรษฐามาเป็นยันกระทั่ง อุ๊งอิ๊งเนี่ย เมืองไทยเนี่ยเท่ากับไม่มีรัฐมนตรีต่างประเทศ เพราะไม่ได้มีบทบาทอะไรเลย พอเรื่องชาวประมงโดนจับก็ภูมิธรรมอีกแล้ว
ครับ
แล้วก็ภูมิธรรมพูดกับเขาภาษาไทยหรือเปล่าหรือภาษาอังกฤษ ยังไม่รู้ว่าพูดกับรู้เรื่องหรือเปล่าเลย แล้วเขาจะเชื่อถือหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ มันเป็นหน้าที่รัฐมนตรีต่างประเทศมี channel มีลูกมือไม่ทำเลย
ครับ
ไม่ทำเลยและไม่รู้เลยว่ามีรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วมีบทบาทอะไร
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันต้องเป็นบทบาทของรัฐมนตรีต่างประเทศไปเจรจาให้เห็นเลย ให้ข่าวทั้งหมดไม่เป็นข่าวเลยก็นี่เลยไปเรียกคนมาช่วยเลยเอาสมมุติว่าไปจะเอาตัวประมาณเอาไอ้ ญี่ปุ่นมาช่วยจาก NHK เอามาช่วยกันเลยทำข่าวเนี่ยเดี๋ยวมันก็ออกมาจนได้ นี่ไม่ทำอะไรเลย
ครับ
ก็เท่ากับไม่มีนี่คือรัฐมนตรีต่างตอบแทน
อืมครับ
คือไม่ได้มาด้วยความสามารถพาณิชย์อย่างเงี้ยสองที่ต่างตอบแทนหมดเลยเขาที่แล้วก็ยิ่งต่างตอบแทนใหญ่เลย
อืม
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็แต่เราคนไทยก็ต้องไปด้วยเสมือนอย่างเนี้ยพอ เราจะเป็นนักบินว่า ไม่เป็นไรดร.กานวีบินไปด้วยเลยครับมึงไปคนเดียวแล้วกูลง คือถ้าเกิดพี่ตายแน่ไอ้นี่ก็เหมือนกัน แต่ว่าประเทศมันก็ไม่ตายเพราะมันมีระบบข้าราชการประจำตั้งแต่ปลัดกระทรวงเขาอยู่
ครับ
เนี่ยแบบที่กานวีว่าเลย ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยล้าหลังหมดเลย